มาครับมาดูตะกร้ออีกหนึ่งคู่นะครับ ฝั่งนี้ยังเป็นเจ้าบ้านอยู่นะครับ
เสือบ่กิน
ทีมเยือนต่อให้เจ้าบ้าน3คนนะครับ หมูหวังเชิงนะครับ
เอาดีปะในเหตุการณ์
ดี
อยู่ในคันดีบ่อันที่ว่าใช้นี่เป็นไง
บ่ดีออกคนละเซตบ่ดีแล้ว
เอาแปรแพ้บ่
ออกคนละเซตเลย ขานอกพัง มันเป็นตะกร้อพลิกทั้งสองเซต
ไม่ผมจะไปสวน
แล้วก็พลิกเซตสองก็พลิก
วันนั้นผมจำได้สไปกับไอ้กุ้มกับใครก็เตะ
หาทางกลับบ้านมาถูก
แก3-2บ่
3-2ขามหัวเชิงกับทิม
แรกเสือแม่คำบ่
เสือเบิด เหลี่ยมนี้เป็นทีมงานลาดวิถีนะครับ เต้และทิมนะครับ
ทีมดี
เพื่อบักกล่าวอะไร ไป ไปแล้วมาเปิดแรกเสียเนาะเล่นไปเนาะเปิดสองมายันตัวมันหา
10-2เลยจะไปอะไรบ้างไงแล้วว่าคือบอกไอ้เก่งมันทำไงไอ้เก่งไอ้กู แต่แจ้งก็คืน
ครับเชิงเปิดหัว มองดีครับเชิงครับ
ไม่เด่นได้หรอ
ครับ
เอาไม่ไปซื้อเบียร์
เตะและทีมนะครับต่อให้เจ้าบ้าน3คนนะครับ ข้ามหัวแปรนะครับ ฝั่งนี้เป็นหวังและหมูและเชิงนะครับเชิงแรกข้ามหัวกับทีมนะครับ ไหลเข้ามาครับทีมหยอดติดเกี่ยวครับ ไม่อยู่ครับ
หายเขาขีดเมฆ เรื่องหอด
0-0ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟ
ตีนนะ ช่วงที่แรกเขาไปนับไปช่วงเขา
หมูไหลเข้าไป
กันที่ร้านปลาคน
มองดีครับเชิงครับ
ไปเป่าหน้าห้อง3-4มือนะเคยออกมาวันนี้ว่าเขาหนี คิวจะได้บัตร
ยาเขาได้ป่ะนี่
เชิญตีหัวดิวก็ไหลดอกไปเขาอ่านมันเขามารับเลย เอามาคิว
0-0ครับหวังได้เสิร์ฟครับ
โอ้เจ็บแสบเลยไป
ทีมเปิด เดี๋ยวยกเข้ามาเอาล้น มองดีครับดูดีครับ โดนนิดนึงครับ
มันมักจะคือ
0-0ครับ เต้จุฬาได้เสิร์ฟ เปิด วาวครับหมูครับ
เปิดตะกอนไหม
เป็นนำ1-0ครับเต้และทีมครับ1-0ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟครับเอาหยอดครับหมูเปิดหนึ่ง ไหลเข้าไป มองหายครับพี่เชิงครับลูกนี้ครับ
กระทางมันตัวอันนั้นสมสำเนียง
0-1ครับพี่เชิง
น้องตุ๊กตาเลยนอน
หวังได้เสิร์ฟครับ
ไม่ได้เตะกันผมว่าไม่ได้สู้
ที่เปิดหัว
โรบิต้ากันเหรียญ
เตะไหลเข้ามา
สู้กันนะ
มงดีครับทีมครับ
ไปคัดเหลี่ยมใส่ยังไงมืออื่นน่ะ มืออื่นว่าในคัดเหลี่ยมเหลี่ยมไหนดี
เยี่ยมข่อยแล้วใส่สุด
โอ้ตัวเทียมอ่ะ
ไอ้น้องรอดเดี๋ยวนี้
เอาเชิงเปิด หมูไหลเข้าไปห่างครับตรงนี้ครับ
มีดอกมีคนเล่น
เอามงดีครับเชิงครับ
ไม่ใครอยู่จะคน
ตาเพื่อน
ว่าได้นอนอยู่
0-1ครับ นะครับมองดีครับทีมครับ
โอ้ยก็อย่าไปรับนี่
หัวคนละเบียดเลย
โอ้ยเพื่อนเกี่ยวอยู่ ขนาดเขาเตะตุ่มๆยังเกี่ยวอยู่เว้ย
1-0ครับ หวังเปิด
อีม้วนซื้อนี่
หมูไหลเข้าไป
เรียบร้อยเลยติดเกี่ยวแล้ว
มอง ดีครับพี่เชิงครับ
เอาหมู่บ้านมันเกี่ยวดีแท้ วันเสาร์มันเกี่ยวดีแท้
มันมีราคาหรือเปล่า
32แล้วนะ
บ่ ต่อหรือเปล่า
ก็แล้วไอ้คิดแล้วก็ ไอ้แบงค์มา400ก็ไปสอง
1-0ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟ
กล้าเมื่อไหร่จะลงสนามผมมารอดู
หวังเปิด
จะกลับบ้าน
หมูโยกเข้าไปสวยครับ มองไม่ข้ามครับพี่เชิงครับ
ขึ้นแล้ว 6,000 กว่าแล้วสิหมื่นนะ
ปล่อยกัน
ปล่อยบ่ได้ บ่ได้บูชามาปล่อยไหมบูชามาขึ้นคอซื้อนะ
2-0ครับ เอาเต้เสิร์ฟมาครับหวังเปิด หมูโยกเข้าไป
ซ้ำแห้งเนาะ
มองดีครับพี่เชิงครับ แต่ว่าตามอยู่ 0-2นะครับ
มันมีหลายคือบอกโยนี่นะปล่อยอยู่ผ้าน่ะมันมีแมน องค์ละ30,000 40,000ก็มีเนาะบูชามา5,000เนาะ ตอนบ่ได้เดือดร้อนเงินมันปล่อยแล้ว
0-2ครับหวังได้เสิร์ฟ
โยมา
เต้เปิด ไหลเข้ามา ครับมองข้ามหัวดีครับ ทีมครับ
น้ำหนักดีหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่มนัสครับผม2-0 ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟ
ข่อยขี่มาบางหันอยู่ไฟแดงอีห่านั่นแมงหนาติมๆนึงเนาะขี่รถจอดมันกับผัวบักยางขาวอยู่
เชิงเปิด หมูไหลเข้าไป
หน้าคือจังเนินๆจังไดบ่รู้แมงสักลายลงมาหอดขาไปเนาะโอ้ย
มองดีครับเชิงครับ
คือหลังพี่เดือลงหอด
หลังวันให้รู้วันให้เห็นมันใส่เสื้อกันไว้อยู่แต่ว่าขาที่มันโผล่แล้วบอกว่าเก่งเนาะเหี้ยเอ้ย
ไปพัดเต็มมากลากเลยวะ
หน้าตามันคือคนบ่เป็นแต่สติ๊กยังที่นั่นแบบ
โอ้เป็นแต่
น้อย
0-0ครับ
โอ้เดี๋ยวมันขาแมงเอ้ยมันยังขาวเลย
โอ้ 0-2ครับ ทีมมองไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
เอ้ย มันไกลๆไปเฮ็ดบักห่านี่คักเด้เลย
1-2ครับหวังได้เสิร์ฟครับ เอายอดออกครับลูกนี้ครับ
นี่น้อยๆสุรินทร์นี่แหม ฮะ บอกป๊อบเด็กหน่อยแต่เดียวก็ข่อยมันยังอยู่ไปอยู่มันถือไปไกลใครกิน 250ละ
2-1ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟครับ เอาหวังเปิด เอาหมูไหลเข้าไปสวยครับเอาล้นครับลูกนี้ครับ
พี่กายบอกตังตัวยกมึงนั่นเนี่ย พี่กายอัดตัวยกมึงเรียบร้อยแล้ว
ทีมมองหายครับลูกนี้ครับ ขึ้นนำเป็น3-1 ครับ
ไอ้เมื่อวานอ่ะไอ้ป๊อปอ่ะ
เต้ได้ทีม
เดี่ยวกับพี่กาย
บาง
ผมขึ้นน้ำลายเลยผม ถามผมเจ๊ว่าสั่นมันก็
3-1 ครับ เอาเชิงเปิดลั่นครับลูกนี้ครับ
ประเด็นว่ายังว่าผมบ่จ่ายเงินว่าผมเป็นหนี้ เป็นหนี้ร้อยเดียว ที่มันเตะขวาผมมันใจผมมันได้ครบตัวเดียว
โอ้ยมันติดไปทั่วสารทิศ
3-1ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟครับ เอาเชิงเปิด หมูไหลเข้าไป เอาติดเกี่ยวครับเชิงเปิด
ตี2,000 ไปจ่ายผมอีกบาท
ไหลเข้าไปอีกครับ
มีแต่จ่ายของ
เอาติดหลังเท้าครับ เอาแก้ไขมาครับ หมูยกเข้าไป เอาล้นครับ เตะไหลเข้ามา มองหายครับนี่ครับทีมครับ ฝั่งนี้เป็นเจ้าบ้านบางฉลงนะครับหมูหวังและพี่เชิงนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นทีมและเต้จุฬานะครับข้ามหัวนะครับแลกกันระหว่าง ทีมและพี่เชิงนะครับ4-1ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟ ออกครับตรงนี้ครับ <laughs> ลบ
โอ้ย
โอ้ยให้หมดกับลบก่อนเหาะ
โย่ว่าพวกหน้ากระวังหลังไอ้นี่เว้ย
ไปเมืองตะกร้อไปเมืองโต๊ะ
1-4ครับหวังบางฉลงได้เสิร์ฟ
เบิ่งหนังโป๊ดีกว่าว่ะ
เอาเสิร์ฟลงครับตรงนี้ครับ
มันบ่เป็นแต่มีราคาครับ
ไล่มาเป็น 2-4ครับเจ้าบ้าน
ข้างนอกว่าบ่มันแหม่บ่สูสีว่าท่านเต็มมันนั่น
2-4ครับหวังบางฉลงได้เสิร์ฟ
หลังเข่าว่ามันคือสไปครับวะ
เอาหมูเห็นครับ
เปิดหลังเท้าอย่างกับสไปเลยลูกเนี่ย
ไหลเข้าไปสวยครับ เอาเชิงมงหายครับไล่มาเป็น3-4ครับ
เป็นตัวเม็ดตัวทีเท่ากัน
เป็นเรื่องไว้
หลายกว่าต่างหากเลยห้องยัง มีตารางเก็บเนาะ
โอ้คน30 40แล้วครับ30กว่าไปแล้ว
เอาเตะไหลมาครับ
ข่อยเด็กหน่อยแล้วก็ใหญ่เติบแล้วไหม
โอ้โหครับแก้ไขมาดีครับทีมครับ
คนลงโก้อะไรนี่เจ๊
4-3ครับเต้จุฬาได้ส่งลูกครับ
ยังถามจริงม.5 นี่
เชียงเปิดหัว หมูไหลเข้าไป เอามองดีครับพี่เชิงครับ
มันคือว่าไอ้มันคือประมาณตั้งแต่ไอ้ตอนเลขก้อนเลขออก
หายังไง
ร้านขายกับข้าว
อ๋อผมพูดแล้วอยู่กัน
รถคันนั้นมันซนมา
3-4ครับหมูโอหวังบางฉลงได้เสิร์ฟ
เสือมันน่ะมันดัง
เอาที่เปิด เตะไหลเข้ามา
บ่หยุดจักเทียเท่าเดี๋ยวนี้
เอาล้นครับ
ทะเบียน
เอาไหลเข้าไปสวยครับ
60อย่าง
เอาครับมองดีครับลูกนี้ครับพี่เชิงครับ
เขาก็ท่วงอยู่ ซื้อเลขของเขาหมดโอ้บ่ซื้อหรอกวะ
ทักทายพี่กิตติชัยครับผม
เอ้ยว่ะ มันยังดังออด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 หัวมันออกเบิดแล้วเซาแล้วล่ะวะ อยู่หม่องข่อยนอนนี่เดี๋ยวนี้เขามาถิ่มไว้หม่องข่อยนอนนะเจ้าของมันขาย
ตีเสมอไป4-4ครับเจ้าบ้านครับ หวังได้เสิร์ฟ เอาเตะเปิดหนึ่ง
ต้นหมู่บ้านนี่ยามเช้า
เอายกเข้ามาหาครับลูกนี้ครับทีมแก้ไขครับ เอามือเปิด เอาโรยเข้าไป เอาเชิงเอามองเหลี่ยมดีครับพี่เชิงครับขึ้นนำเป็น5-4ครับ
ลุมนเรศนะ ลุมนเรศนะ
ว่าจะซื้อเลข 90ลงวันไม่ได้ซื้อซ้ำขาตะนอนไหลหาม
นั่นเลยไปทางไหนแล้ว
5-4ครับหวังบางฉลงได้เสิร์ฟ เอาหยอดไปครับเตะเปิดดึงเอาไหลเข้ามา เอามองไม่ข้ามครับทีมครับลูกนี้ครับขึ้นนำเป็น6-4ครับ ลงสนามมาตลาดหุ้นอยู่ที่ทีมเยือนนะครับ นะครับเปลี่ยนแดนครับ6-4ครับหวังบางฉลงได้เสิร์ฟครับ เตะเปิด ไหลเข้าไป เอาครับหวังเกี่ยวติดครับหมูไหลเข้ามา เอาครับมองดีครับพี่เชิงครับขึ้นนำเป็น7-4 ครับ
งานกินเขาอยู่น้ำกันคากันน้ำเงินนี่นะ
ผู้ใดบ่ไง
ฮะ
บ่ไง
ไอ้บักป๊อบไอเขามากินยานเมาเราแล้วบอกอย่างกันพวกก็บักซีเดือบาบักซีเดือไปดึงเขามา มันบอกอย่างกันว่าตีบักซีเดือบาเนี่ย
7-4ครับหวังบางฉลงได้เสิร์ฟ
มึงตีกันนี่ยังมึงสองคนนี่มารวมกันมันตีกับกูดีว่าซะเด้
หยอดไม่ข้ามครับ
ฮานบักไอเมามาเนี่ยมึงเมาไม่ดูว่าซะเด้บักนี่ก็มังเลยเด้บักไอ มันไล่ข่อยหนีมาข่อยบ่ยอมหนีนะ
มันอยู่เดียวกัน
บักไอสิดึกบักนั่น
4-7ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟ
ลูกพี่เอานี้ลูกพี่ลีเอานี้แล้วเดี๋ยวแล้วมันคนจะได้บาดเนี่ย
หมูเปิด ไหลเข้ามาสวยครับ
เอาดิ
มองหายครับพี่เชิงครับ
แหมมึงแต่ละวันคันแม่นบักเอกอยู่หันกันกินน้ำกันพร้อมกันมันตะข้าคอหักกันกูไอ้เบิ่งทรง
มึงไปคุยเนาะของเอกอยู่น้ำเนาะ
ไม่รู้จักทีมงานบางสโลงยาว7-4ครับ เอาหวังหยอดมาครับเต้เปิดหนึ่ง เอาไหลเข้าไป เอาทีมมองหายครับ อย่างนี้เป็นการแลกข้ามหัวแปรนะครับระหว่างทีมและ พี่เชิงนะครับ
ทางงานอย่างนี้
คันเจ้าวันนี้คันเจ้าวันนี้ข่อยสิเอามันได้ลูกพี่อยู่ในบางนั้นว่า แดงแดกอยู่น้ำกันเนี่ยเนาะ นั่งกินย้อยใจยุ
เอาหมูหงายเข้ามาสวยครับ
ดจานเดียวกันเอา
เอาติดเกี่ยวครับตรงนี้ครับ เอามองดีครับทีมครับ ได้มาเป็น5-7ครับ
พี่ไปพี่มาร้องอย่างเดียวร้องทุกราคาผู้ใดออกก็ได้ออก บางกินเอาเด้อสมาชิก ลูกพี่ตาประมาณทำบ่ เวท
5-7ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟ
อ๋อลูกพี่เราไปเป็นคนแท่ง
หวังเปิด หมูไหลเข้ามา โอ้โหวางหลังเท้าครับ เอาตีเกี่ยวไม่อยู่ครับไล่มาเป็น6-7ครับ
อ๋อ
สนามอยู่ในบ้านเอื้อเลยครับตึก 50
อยู่ใส่อยู่ตัวปลาต่อยว่ามึงคือเขาแท่งอยู่กับวินสุกกู
อยู่เลข50ข้างสนามฟุตบอลเลยตรงหัวโค้งพอดีเลย
พี่หน่อยพี่โหน่ง
วันจันทร์ค่อยไปหาเรา เรานัดวันจันทร์
ตึกที่50ครับ
ขึ้นแทงแต่ว่ามื้อนี้เขา
ข้างสนามฟุตบอลเลยครับวนรอบสนามฟุตบอลมาเจอเลย <laughs> มาหาค่าน้ำมัน
ไล่เขาตีตรงนี้ไม่ใช่อยู่
เอาครับไหลสวยครับ
วันจันทร์
โอ้ยเรียนให้ลูกผมที่บอกชูบ้าง แท่งตัวละ 9,000
วนรอบสนามฟุตบอลมาเจอสนามเลย
แท่ง4,000บ่ถือแท่ง 4,000 บ่ถือแท่ง9,000แท่ง9,000บ่ถือแท่งหมื่นกว่าให้ที่เป็นกับเราจังสี่
วันจันทร์หมดละ เอาเงินบืดเนาะ
7-7ครับเต้จุฬาได้
เออจาน
โอ
เสิร์ฟ
เออ้
ย
หกสูงบ่
เอาไปเจอเปิดหัว
ดันมาใส่หัวปาก
เอาหมูไหลเข้ามา
กูเขาก็เห็นอาจารย์กู
เอาครับติดหลังไม่อยู่ครับ
อันนี้เฮียงบ่สด ต่ำเอียวต่ำเอียวต่ำสาม
สามไฟเงินเกือบ 20,000 มึงดู
ปากอันที่ว่าที่อยู่ในระแวกต่ำอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งข่อยบ่0.00นั่นแหละเงินให้ไก่อยู่นี่
คือว่า ที่ในระแวกต่ำแล้ว
อะ
เรา
มีเงินให้
7-7
รวมโต๊ด
ไก่อยู่เลย
ครับเจ้าบ้านได้เสิร์ฟครับ
6 6 3ตัวเดียวเนาะตัวเราก็ 6 6 3อ่ะเนาะโอ้ยปั่นอะไร
เจ๊เปียเสียได้เพราะได้เอาเงินอยู่ เอาเปียเสียได้แล้วท่านได้ไปเอาเงินปากผมอยู่
หวังบางฉลงได้เสิร์ฟครับ
เดี๋ยวให้จังได
โอ้ก็นั่งเล่นไฮโลเนาะ
40,000
รีบใส่บ่
ฮะ
เราใส่บ่
เตะทีมเปียกปาตีมันก็ได้สู้กันครับ
บ่ไหวว่ะลูกพี่วะเอาไหวแล้ววะไอ้ตายวะ
มันก็ได้สู้นะครับ
ไอ้เปียเสียหมดเลยค่อยไปเอาเงิน
เอาครับเปิดเข่าลั่นมาไม่ได้นะครับพี่เชียงครับขึ้นนำ8-7ครับ
ยืมหมดแล้วมั้ง
เบิดเกลี้ยงเลยนะข่อยก็ได้ว่าสิเมื่อบ้านเงินค่าน้ำมันรถก็เบิดแล้วบ่ได้เมื่อแล้วข่อยแม่งเอ
บอกหนุ่มเสียงดังมาก
ตายป่วยเลย
้ย สองไฟเนาะเบิดเกลี้ยงเลย
1 2 3 เหรอ
ครับมองดีครับพี่เชียงครับ
เดินสองแหละ
ตาเดียวเดียวเดียว
เดี๋ยว
7-8ครับ
โอ้ตะกี้เล่นเขาพยาซ่าบอกข่อยเล่น3 4 5 แล้วเดิน4เนาะไอ้ตายวะ
หวังเสิร์ฟมาครับเต้เปิดซ้าย ยกเข้าไป
โอ
เอาติดเกี่ยวหมูแล้วครับ
้เดิน 400อ่ะพี่
ไหลเข้ามา เอาของมองดีครับพี่เชียงครับตีเสมอ 8-8 ครับเจ้าบ้านครับ
เงิน 50,000 เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงเดียวอ่ะ แต่ก่อนมันอูฟูเด้พยาซ่าอูฟูเนาะ
โอ้เรื่องเหรียญไฮโลอย่างของเราข่อยย่าน
มาถึงสนามไปยังพี่เปียกหลงสนามมาหาสนามยังไม่เจอ
เรียนแบบนี้ขันข่อยมีเงินทุนหลายๆเนี่ยข่อย
แต่ก่อน เขย่าก็ข่อย
ครับ
เขย่าแล้วนี่ ทุกคืนที่แรกเป็นเจ้าดิ
8-8ครับเจ้าบ้านได้เสิร์ฟครับ
พอได้เป็นเจ้าแล้วได้เงินมาแล้ว
แทงดิ
บอกพี่วิทย์เงียบๆหน่อย
คืนเขาเนาะ เอา
วันนี้ยังบวกอยู่ครับเงียบไม่ได้ครับ
ไอ้ทีม ไอ้เขาเขย่าแต่ของแท่งบัตร
เอามองดีครับทีมครับ
แล้วก็เกือบคนนี้แหละข่อย
พญายังบวกอยู่ครับ
ได้เงินแล้วคนนี้ โอ้ไปเราเลย
เงียบไม่ได้ครับต้องเสียงดังหน่อย
โอ้ไม่ได้เรียนกันอยู่นั่นแหละมองเห็นนั่นแหละ
แล้วผู้กองเลย
เอ้ยเราไปช่วยราชการ
8-8ครับเต้จุฬาได้ส่งลูกครับ พี่ช่างเปิด หมูไหลเข้ามา ติดเกี่ยวครับลูกนี้ครับเต้ยกเข้าไปสวยครับ
บ่บางท่านเอาอยู่อ่ะคือสดแท้
บางนั้นสวนคากันเนี่ยตำรวจ
บางนั้นคือสดแท้
ทีมมงดีครับลูกนี้ครับขึ้น
ว่า
เออบางนั้นคือสดแท้
นำมัน 9-8 ครับทีมเยือนครับ ถ้าบวกก็เสียงดังนะพญา
บ่เบิ่งกระเป๋าดูพกปืนมาบ่น่ะตรวจกระเป๋าให้แหน่มีปืนบ่
โอ้บอกว่าพญาเงียบๆได้ไหมท่าน นี่สินี่ไม่คงไหนไหม ข้างป้าย
ผู้ใดล่ะ
เอามาจุกมาเลย
แต่จะเป็นลูกพี่ตะนุ่มนี่ตัว
เห็นไหมข้างป้าย ครับมองดีครับพี่เชิงครับ
อยู่บางฉลง
บ่มีเงินสู้เขาดอกตอนนี้
ลูกพี่บักนุ่มไปถ่ายอยู่แล้วว่าซั่นไผล่ะสิเล่น
แต่จะมีเงินเลยให้เรากินซุมื้อเดี๋ยวว่าไง
ฮะ
8-9ครับ
ลายจังหน่อยจังหน่อย
คู่ต่อไปจะได้ดูเวทสูงหน่อยนะครับเต้จุฬาจับคู่กับทิมนะครับ
ก็มาที่ล่ะ
ได้ข้ามฟรีนะครับ
กำลังเสียเงินอยู่
หนุ่มบางพีจับคู่กับแบงค์สุรินทร์นะครับคู่ต่อไปนะครับรอชมนะครับ
ไหน
น่าจะเป็นตะกร้อคู่ขี้สูสีคู่หนึ่งนะครับคู่ต่อไปครับแบงค์สุรินทร์จับคู่กับหนุ่มบางพีนะครับ ฝั่งนี้เต้จุฬาจับคู่กับน้องทิมนะครับราชวิถีนะครับ และข้ามฟรีนะครับทิมและ
ตายแล้วพี่ดูอย่างนี้ตายแล้วพี่หนุ่มชวนแต่หลานดูอย่างนี้ตายแล้วมีหน้า
แบงค์สุรินทร์นะครับคู่ต่อไปครับ
ขาอ่อน
ความดี
ดูอย่างนี้
9-8ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟ
รู้เลยรู้เลยอย่างนี้ตายแล้ว
หวังเปิดหมูไหลเข้ามา มองเอาครับติดเกี่ยวครับเอาเต้จุฬายังมาได้ครับแก้ไขไปครับหมูเปิด
ก็เกินนะ
ยกเข้ามาใหม่ครับ เอาครับมองหายครับพี่เชิงครับโอ้โหครับ
ไม่เคยยิงคู่กับแก
ต้องมองถึง2 ครั้งนะครับถึงลงครับพี่เชิงครับ
เข้าเสียเบิดแล้ว
สวัสดีครับผม
บอกเลย คิดแล้วแม่งน่ากลัวเลย
8-9ครับหวังบางฉลงได้เสิร์ฟเอาครับไล่ซ้ายมาดีครับเต้จุฬายังทันครับ เอาไหลเข้าไปสวยครับ เอาติดเกี่ยวครับหมูไหลเข้ามาสวยครับ เอาหยอดครับโอ้โหหยอดดีครับเต้จุฬายังตั้งหลังเท้าขึ้นได้ครับ เอาแก้ไขไปครับเอาครับเชิงเปิดเอาหวังไหลเข้ามาใหม่สวยครับ เอาแก้ไขไม่ข้ามครับพี่เชิงครับ โอ้โหนี่ครับ
มึง
กบฏครับกับ นี่ครับกบฏนะครับ
ฮะ โอ้ยมันเราบ่เก่งซ้ำเฮาดอกว่าซั่นโอ้ได้แซ่บครับเว้ยปลาแสงนะ
เสียแสงครับ 9-8ครับ เอาพี่เชิงเปิด เปิดลั่นครับขึ้นนำ10-8ครับเต้จุฬาและทีมราชวิถีครับ ครับฝั่งนี้เป็นเต้จุฬานะครับจับคู่กับทีมราชวิถีนะครับ ฝั่งโน้นเจ้าบ้านนะครับ หมู
เด็กน้อยเด็กน้อย
หวังเชิงนะครับ10-8ครับ
เนี่ยมันยืม
หวังเปิดเอาฉลับรับตัวครับลูกนี้ครับขึ้นแท่นเรียบร้อยครับ เต้จุฬาและน้องทีมครับ
มีไว้วันจันทร์นะ
11-8ครับ
มีหมองเขาแม่นนี่นั่นน่ะ
เอาครับแก้ไขครับ เอาไหลมาครับพี่เจิง
ตัวผมที่หายเยอะอยู่ติ เอาอย่าง
ลงลง
ชุดสีไปสร้างชุดสีนะมันขายแต่
ลงอยู่ลงอยู่
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
สวัสดีครับสุบินครับผม8-11ครับหมูวังจุลงได้เสิร์ฟ ครับเต้เปิดเอาไหลเข้าไป เอามองดีครับทีมครับ
หาสับแบบอื่น
ดังมันมวนวะ
สมมันต่อ3-2มาดิ
สามหล่อ
11-8ครับเต้จุฬาได้เสิร์ฟครับ
เกมแล้ววันนี้
เอาหวังเปิด หมูยก เอาครับมองดีครับพี่เชิงครับ
งาม
แพงเลยพอ
เอาไปเซ็นแล้ว
8-11ครับ เอาครับเสิร์ฟดีครับหวังหลังฉลงครับไล่มาเป็น9-11ครับ ชายต้องเก่งบางทีครับผม9-11ครับหวังบางฉลงได้เสิร์ฟครับ หยอดไม่ข้ามครับ แต่ก็วันนี้ มีแต่ชนะแบบพลิกนะครับ คนนำก่อนแพ้ ทั้งสองเซตเลยนะครับแต่ก็วันนี้ครับ จะเปิดหมูไหลเข้ามาได้ครับ เกี่ยวครับ เอายังอยู่ครับพี่เชิงครับ เปิดไปไหนครับคุณครับ เป็นว่าทีมเยือนเอาชนะไปได้นะครับ